ผู้ปกครองที่เข้ามาติดต่อราชการที่โรงเรียนนะครับ เราก็จะให้สแกนไทยชนะของโรงเรียนวัดสระแก้วของเรานะครับ เพื่อความปลอดภัย หรือท่าน ผู้ปกครองที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็จะให้ไปลงชื่อนะครับ มีเบอร์โทร มีที่อยู่ให้เรียบร้อย เพื่อได้ติดตามได้ถูกต้องนะครับ และเราไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าไปที่ห้องเรียนเพื่อป้องกัน เชื้อนะครับ และสำหรับเด็กนักเรียนก็จะมีการ สแกนเป็นสองชั้นด้วยกันสแกนชั้นแรกคือด้านหน้า เป็นการวัดอุณหภูมิ แล้วก็แจกเจลล้างมืออ่าแล้วก็ เข้าไปที่สุดท้ายด่านสุดท้ายคือมีถาดสำหรับใส่น้ำยาฆ่าเชื้อ อ่าให้ทำความสะอาดรองเท้าครับ อันนี้เป็นมาตรการที่คิดว่า น่าจะดีที่สุดครับ
เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลย
ต้องทำประจำทุกวันนะลูกนะ การเว้นระยะห่าง การ ไม่เล่นกับบุคคลอื่น ในระยะใกล้ชิด การเดินแถวเข้ามาเพื่อรับการ สแกนอุณหภูมิร่างกาย แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร กินร้อนช้อนช้อนเรานะการทำแบบนี้เราเรียกว่า ภาษาอังกฤษเรียกว่า New Normal หรือ ภาษาไทยเรียกว่าวิถีชีวิตใหม่